หุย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 ยูฮู วู้ฮู้วู้ฮู้ พี่ช่วยด้วยเฮ้ยแมวมันเป็นว่ะพี่
มาเลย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 
มันเป็นอยู่นะ
อาโลสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Jubjang เหมือนเช่นเคยในเกม Tom and Jerry Chase นั่นเองวู้ฮู้ และในครั้งนี้นะคะ เราก็มาเล่นตัวละครตัวใหม่เหมือนเช่นเคยนะคะ รอบนี้บอกได้เลยว่ามันมากๆเล่นกับ The Gang เหมือนเดิมเลย ครั้งนี้ตัวที่ Jubjang จะมาเล่นนะคะ นั่นก็คือตัวของคาวบอยเจอรี่นั่นเอง วันนี้มาเล่นยกแก๊งเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า skill ความสามารถของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ skill แรกนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น skill ของกระบองเพชร เราสามารถวางกระบองเพชรเพื่อให้แมวมาเหยียบแล้วเจ็บเท้าได้นะคะ แต่ว่า skill นี้เนี่ยถามว่ามีข้อดีไหมก็มี แต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยที่เดินมาเหยียบก็จะติด stun ไปด้วยนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวางดีๆนะคะแต่ skill ติดตัวของตัวของคาวบอยเจอรี่เนี่ยก็ดีมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสามารถข้ามเอฟเฟกต์ของกระบองเพชรแล้วก็เศษแก้วต่างๆได้ด้วยก็คือเหยียบแล้วก็จะไม่เป็นไรนั่นเองเนาะ และอีก skill หนึ่งอันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวกับกีตาร์คาวบอยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะเล่นดนตรีทำให้แมวนั้น พอเข้ามาในวงดนตรีของเราเนี่ยก็จะติด stun ไปด้วย เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงรู้ skill กันเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วตัวนี้บอกได้เลยว่า skin เท่มากๆด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะปั่นป่วนขนาดไหน let's go เฮ้ยรอบนี้เราเป็นไอ้นี่ว่ะพี่ เราเป็นคาวบอยกันสามคน
เฮ้ย
เฮ้ยคาวบอยสี
มาอีกแล้วอ่ะ
่
วู้ฮู้ สารวัตรหนู
เอามาเพื่อโดดเด่นเท่านั้น <laughs> โดดเด่น
ใช่ครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase โอเค ตอนแรกเนี่ย
Tom and Jerry
เหมือนเดิมเอาหนูไปดูก่อน
ไปห้องอาหาร
แต่ไปห้องคุมกันนะพี่
อุ้ยเจอเลย
เฮ้ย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 
ฉันไปหน้าบ้านฉันไปหน้าบ้าน
เอาแตกเลยเอาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไปไหมเนี่ยพี่ไม้
เฮ้ย แมวโหดนะเนี่ยพี่
คุณหา อี เอ พี ให้ครบด้วย
ได้แล้วนะอี
จะได้เวล
เอ็กซ์ พี อ่ะได้แล้วนะ
เฮ้ยผมขออันนึงดิ
เอาไปทำไมผมเก็บให้ก็ได้
มัน มันขาดอันตอนนี้มันขาดอันหนึ่ง ใช่ไหมหรือใครเก็บไปสองอันแล้ววะ
ตอนนี้เจอชีสแล้วด้วย อ่ามันมีทั้งหมดสามอันจ้ะ
ใช่ตอนตอนนี้เหมือนมีคนเก็บไปสองอัน
ใช่จ้ะ
ใครอะ
Jubjang ลองไปห้องอาหารข้างล่างดูอะ
เฮ้ย
อะไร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 
เฮ้ยไม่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 มันจะปามันจะปา แมวมันจะปาฉันอุ้ยมันอยู่มันอยู่ห้องอาหารจ้า
มันเป็นนะหน้าทำเล่น เฮ้ยเจอเลยอีพีนั่นไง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 
ไหนข้างล่างนะ
พี่เก็บพี่อ้า
เอ้ยมีคนเก็บแล้วมีคนเก็บแล้ว
วู้ฮู้มันไม่เอาแจงเลยอะตอนเนี้ย
วิ่งเลย
มันเอา
มันแบ
วิ่งเลยมัน
ไอตัว
เบอร์
ไม่เอาคนที่ไม่มี
อี พีคูณสองไง
สิบวิสิบวิสิบวิ
อี เอ็กซ์ พี คนที่ไม่มีประโยชน์อะมันไม่เอาเด็ดขาด
โอ้โห คุณพูดมาจังซี่ ผมมีประโยชน์เถอะแต่แค่แต่แค่มีมีประโยชน์น้อย
จังซี่มันต้องถอน
เอ
ไป
โอเค
อ เอ พีเราครบ
อุ้ยอืม
สุดยอดครับผม ว่าจะไปห้องไอ้นี่ดีกว่าห้องนอน
แจมไปห้องนอนด้วย
มาทำไมยะห้องนอนไม่มีอะไรทั้งสิ้นเอ้ยขึ้นไปด้านบน
คิดถึงพระราชา
ฮะ
ได้ปะปะปะ
ปะปะ
อุ้ยเอาอะไรวะเนี่ย
พี่ไม้ไหวปะเนี่ยเฮ้ยพี่ไม้โดนจับพี่
โดน
พลังแห่งคาวบอย
พี่ไม้เอาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
พี่ไม้รีบอ่ะคุณรีบเล่นเกินไปอ่ะ
ผมออกมาโดนกับดักเลยไง
โอ้โอ้
โอ้โห
ผมก็เลยโดนมันตบฟรี
แป๊บนึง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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพวกเราช่วยเองครับหน่วยพิฆาต
เฮ้ยนั่นดันชีแป๊บ
ผมจะถ่วงเวลา
แมวมาแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปหาพี่ โอเคสวยสวยสวยพี่เอาตรงนี้เลย อื้อเอาตก
หน่วยพิฆาตแมวมาแล้วครับ ต้องขึ้นด้านบน
อึ๊บ
แล้วก็โดดออก
จะหยิบชามก่อน
วิ
โดนเต็มตัวไอ้แมว บูลลี่มัน
ไอ้แม ว
อ้าวมันหายไปไหนอะ
เฮ้ยแมวมันไม่เฝ้าแมวมันเอ้ยมันมาอยู่ข้างล่างอืมโดนไปดิครับโดนไปครับโดนไปดิครับ
เฮ้ย อู้มันตกแจงพี่มันเอามันเอาแจง
ไม่แน่
ผมหายตัวอยู่ ผมชิว
เออผมเห็นแล้วแหละคุณหายตัวอยู่
นี่นะเอ้ยเฮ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 ้ยพี่ดีดกีตาร์แต่ว่ามันมีบาเรีย
หนึ่ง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  ว้ายว้ายว้ายหมามาหมามาโอ้ยพี่
โอ้ my gosh
ๆแฮะ
ช่วยช่วยผมด้วย
ยาอะไรวะเนี่ย
ไปก่อนหมาหมามา
ยาสายฟ้า
คือที่น่ากลัวที่สุดคือหมาไม่ใช่แมว
หมามันจับเราเวียงเละเทะ
ใช่แล้ว
แมวมันมาแมวมันมา หุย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 ยูฮู
แล้ว
วูฮูวูฮู พี่ช่วยด้วยเฮ้ยแมวมันเป็นว่ะพี่
มาเลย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 
มันเป็นอยู่นะ
โหแจงจุจุรอดปะเนี่ยจุจะรอดปะเนี่ย
มันไม่ได้เคร่
เออเออ
ลงมาลงมาลงมา
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหผมคาวบอยสายจูผมลอยทีเดียวผมตายแล้วเนี่ย
คุณเอาชีวิตรอดไว้เอาชีวิตรอดไว้
ไปเลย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 พี่คุ้มกันเอง
นั่น เรียบร้อยครับ
เฮ้ยมามาฮิวก่อนมาฮิวก่อนอยู่อยู่อยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเฉย
สวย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 เคเคเค
ยุบปะยุบปะยุบปะยุบ
เจ๋งเอาเครื่องดนตรีเลยอีกระบองเพชรนี่เหยียบแล้วตายแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเหยียบเฮ้ยเฮ้ยหมามาพี่ระวัง
อย่าไปกลัว
ไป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 เปิดประตูก่อน เฮ้ยแมวมันไม่ปิดประตูอ่ะเขาดันชิคอยู่ข้างบนแต่ว่าแมวมันน่าจะขึ้นไปข้างบนนะพี่
ไปงั้นเราไป ตอนนี้เราได้สองอันละ
เฮ้ย ผมตามเพื่อนอยู่
ฉันมีแจกันจ้ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฉันเอาแจกันมาด้วย
เฮ้ยแมวมันอยู่กับเพื่อนจริงด้วย
เฮ้ยบนหัวพระราชามีชีส
ไปเอาเลยพี่หยิบมา
นี่นี่นี่ตรงนี้ ไป
ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปลาอะไรขึ้นมาขนาดนั้นน่ะ
เอาดิครับ
รูไหนอะรูไหนอะโอเค
นี่นี่นี่ รูนี้เลยรูนี้เลย
ดัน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 
ด้าน ฝั่งนู้นรอดปะเนี่ย
กำลังกันนั่นอยู่กำลัง
เฮ้ยเดี๋ยวหาทางหนีที่ไล่ก่อนปึ๊บ
มันวางกับดักหนูตรงชี้พอดีเลย
ฉันวางกระบองเพชร
ยกไม่ได้
เออคุณกลางไว้คุณกลางไว้เดี๋ยวขึ้นมาช่วยเพื่อนแป๊บนึง
ไว้ก่อน
ปะ
โอเค
อุ้ยเอาโดน
ปะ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 
เรียบร้อย
เฉยเลย
โดนเหรอ
พี่ไม้โดนเหรอ
อู้
แป๊บนึงนะ
ไม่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 รอแล้วรอแล้ว โดนกับดักหนูโดนกับหนู
มาแล้ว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  ผมมากลางบาเรี
มันจะเป็นการ
แบกแล้ว
ยแล้ว
เล่นดนตรีแบบคอมโบ
ไปเร็ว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 โอ้ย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 
จัดดนตรีไป
ไปแล้ววู้ฮู
ดนตรีนั่น้คือชีวิต
จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิต
จังหวะคอยได้ Jubjang เปิดเปิดนี่หน่อยเปิดนี่หน่อย
เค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 เปิดให้อะ ลงไปลงไปลงไปเออ
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
มันเอาไม้ตียุงมา
นี่รูนี้รูนี้
ไปเลยไปเลย
แจงกลางบาเรีย
มันจับฉันไม้ตียุง
เฮ้ยแจงไปช่วยพี่แป้งก่อนพี่ เฮ้ยพี่แป้งหลุดพี่แป้งหลุด
เฮ้ยโอเคหลุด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 
เคจุกก่อนจุกก่อนช่วยพี่ไม้ดันก่อน พี่ไม้มาเร็ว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 
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ใกล้ใกล้
เสร็จแล้ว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 ไปไปอีก
ไป
เรียบร้อยครับ
อันนึง
ไปไ
ผม
ห้องอาหารห้องอาหารแจงหยิบเองแจงหยิบเอง
ป ช่วยด้วยเพื่อน
วู้ฮู้
ตายตาย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมขอบรรเลงดนตรีเพื่อชีวิตแป๊บนึงเรียบร้อย
ช่วยด้วยด่วนด่วน
พี่ไม้เร็วพี่ไม้
กำลังไปกำลังไป
เร็ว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 
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
อ่าต้องไปตรงนี้
พี่ไม้ระวังมันสวนบันไดมา แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อน
สมได้เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอาชิ้นมาดันก่อน
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ว้าย
โอ้โหใครปลุกราชา
โดนพระราชาเหรอ
จะโดนหมา
แป๊บนึงพี่เพิ่มเลือดโอเคได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อย
จุ๋ม
โอ้ปุ้งปลุกราชาอีกแล้วเหรอ
ไหวปะ
โอ้โหแล้วใครไปเปิดท่อตรงนั้นอีกแล้วเนี่ยท่อลับเนี่ยหล่นลงมาอีกแล้วเนี่ย
ผมเปิดทางลัดไง โอ้เอาคุณล่วงเลย
โอเคมาช่วยกันดันชีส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 ครับ
ชี้ข้างล่างพอดีข้างล่างพอดี
ไป
เฮ้ย แมวอยู่กับแจงพี่แมวมันหายตัวระวังระวังระวังหายตัวหายตัวมันหายตัว
มันหาย มันหายตัวเปล่า
ไม่เนี่ยไม่
เห็นตัวแล้วเหรอ
ยังยัง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
วางกระบองเพชรวางกระบองเพชร
โอ้กระบอกเพชรผมเวลหนึ่ง
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้เลยนี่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 กระบองเพชรแตก
อ่ะมาตรงนี้นะ
โอ้ยผมผัวหมุนแล้วเนี่ยผมโดนตีผมโดนตบโอ้ my god
เอ้ยมาแล้วแมวมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวแมวแมว
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ไอ้หมาตัวน้อยนี่มันทำอะไรได้วะ
เล่นดนตรีดักมัน
เออดักแล้วดันชีสดักแล้วดันชีส
<laughs>
ฆ่ามันดักมันเออ
ดันดันดัน เออเจาะรูแล้ว
มามา
เอาเอาเอา
เว้ย
มามา
เอาโดนโดนหมาอีกโอ้โหคุณพระ โอ้ดีนะแมวมานั้นพอดี
วู้ฮู้ขอกิน
ไอ้
ตรง
แมว
นมมันนึง
นี้เลยอ่ะ
แมว
หิวนมขอกินนมก่อน
รูตรงนี้เลย
ว้ายมันมา
นี่แน่
กินนมแป๊บ
ระวังหมาระวังหมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้มนหลอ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 น
นี่ เอ
combo combo
อให้หมามันฆ่าซะ
combo จ้า combo จ้า
สวยค่ะ
ปล่อยกระบองเพชร
โหไม่มีที่ปาเลยแป๊บนึงหาก่อนหาของก่อน หาของแป๊บนะครับ
มาดิวะมาดิวะ
เฮ้ยมีคนโดนจับมีคนโดนจับ
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน แก๊งคาวบอยต้องไม่ทิ้งกัน
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เอ้ย
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ระวังระเบิดระวังระเบิดพี่ไม้พี่ไม้มันระเบิด
อ้าว ไม่เห็นใคร
หยิบไม่ดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป่าเลย
เลย
combo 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 กีตาร์ combo กีตาร์
มาดิครับมาดิครับ ออกกิ้งกิ้งกิ้ง
พลังสายฟ้า
เออดีมากดีมากดีมาก
กิ้งกิ้งเออ
วู้ฮู
ทุกคนระวังนะ
้
ฉันอยากจุดประทัดอ่ะยังจุดไม่ได้นี่หว่า ยังจุดไม่ได้ยังจุดไม่ได้
หาของแป๊บหาของแป๊บ
โอเค
เฮ้ยหมานะหมาในเกมเห่า
ไม่ใช่
แต่หายตัวอยู่แต่หายตัวอยู่ เออสวยพี่สวย
เฮ้ยผมได้ปืนผมได้ปืน
ต่อดิวะต่อดิวะ ต่อดิวะ
ยิงยิงยิง
โอ้โกง
เอ
ยิงมัน
โกงกระจัด
อ
โอ้
เออ
ย
โอ้โห ไม่ได้ลุกอ่ะ
<laughs>